เป็นพระเก่าครับ2499ผมว่าเก่าก็ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วครับ หล่อได้คมมากครับ คมชัดลึก ตัวหนังสือเนี่ย ถ้าอ่านจริงๆเนี่ยอ่านชัดนะครับ ชัดนะครับ ท่านเขียนนะพระครูทองสุขเลยครับ พระครูทองสุขวัดตโนดหลวง ดูดวงตาท่านดวงตาลึกนะครับดวงตาลึกครับริมฝีปากนี่ครับ ที่กันลึกครับ หล่อแบบสั้นๆนะครับจะไม่มีกวงแบบอุดข้างได้นะครับตรงนี้ ทั่วไปที่ผมเคยเห็นนี่จะอุดข้างนะครับ แต่อันนี้ไม่มีอุดข้างครับ ใต้ฐานนี่หล่อแบบสั้นๆเลยครับมีช่อชนวนเลยครับ มีช่อชนวน เอาละครับเรามาดูด้านหลังกันครับด้านหลัง ด้านหลัง นี่ครับ ชายจีวรคมชัดนะครับ แล้วก็ตรงไอ้ชายจีวรเนี่ยด้านหลังครับสังกติครับชายสังกติเนี่ยจะมีตัวอุนะครับตัวอุอยู่ครับ ดูใต้ฐานครับใต้ฐาน นี่ครับ ใต้ฐานจะหล่อเป็นช่อนะครับ มีช่ออยู่ครับ ดูด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง แคล้วคลาดคงกระพันครับ พระถิ่นนักเลงครับ หนึ่งไม่เป็นสองรองกันครับในจังหวัดเพชรบุรีครับ ก็เป็นพระที่ว่าหายากอีกองค์ครับ ท่านก็มีเมตตานะครับท่านมีเมตตามหานิยมด้วยนะครับหลวงพ่อทองสุขครับ ประวัติท่านจริงๆเนี่ยนะครับที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยท่านเป็นพระก่อนที่ท่านจะบวชนะครับท่านเป็นนักเลงมาก่อนนะครับ เคยอ่านนะครับ แต่ก็นานมากแล้วครับ แล้วท่านก็มาบวชครับ มาบวชท่านก็ ใช้วิชาอาคมสมัยที่ว่าท่านเป็นฆราวาสเนี่ยแหละครับ เอามาสร้างเป็นวัตถุมงคลครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง พระเก่า เป็นพระเก่าอีกองค์ครับ แล้วก็สร้างน้อยที่สุดครับองค์นี้แจกเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้น ไม่มีบุญไม่มีวาสนาจริงๆก็ไม่ได้ครับองค์นี้ครับ ผมที่ได้มานี่ก็ไม่ใช่อะไรแล้วครับ ดูไม่เป็นครับได้มาดูไม่เป็นครับ พรรคพวกเขาแลกของก็แลกไปด้วยครับ รู้แต่เป็นหลวงพ่อทองสุข แต่ปีพศไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยครับเพิ่งมารู้ภายหลังครับ สร้างมาปี2499ทันยุคหลวงพ่อทองสุขครับ